สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้ดูแล้วแม่
ไม่จะบอกว่างี้ line up ปีนี้เขามาแบบ
มัมเขาปัวมาก
โอ้ย คนดูตายว่ามึงต้องตายอ่ะเท่านั้นเลยอ่ะ
จริง แล้วบอกเลยถ้าดูบันดิเนี่ย ถ้าน้องดูนิวเป็นสายแบบสวยแบวเจมส์สุคือสวยแซ่บ
สวยแซ่บ
ที่สุดในปัตต
คือสู้กันได้คือสู้กันเลยีอ่ะมึง
ภ ตอนแรกเขาไม่รู้จักกูเปิดมึงดูนี่
เออ ตอนแรกไม่รู้จักใคร
แบบกรี๊ด
กูว่าใครวะมึงอยู่แล้วเฮ้ยเขายิ่งออร่ามึง
มึง สวยได้สวยได้หล่อได้
เหมือนกับเนี้ยเรเน่สู้กับ USA อย่างเงี้ยมึง แบบ
สุดไปเลย
มันสู้กันได้อ่ะมึง
นะคะทุกคนค่ะกับซีรีส์สุดแซ่บน่าจะแซ่บมากๆนะคะของดูบันดีนะคะก็คืออย่าเล่นกับอนนท์นะคะ
นะของดูบันดิเลยอ่ะ ค่ะ
Bad Friend the Best Friend the Series
อืม
นะคะก็
อืม
มาค่ะ
อ่ะมาดูตัวอย่างการเป็นยังไง
มาดูกันว่ามันจะขนาดไหน
ค่ะ
นะคะทุกคนค่ะเริ่มไปเลยนะคะ
ความรักที่ใครหลายๆคนวาดฝัน คงเป็นแบบนี้
โอ้โหมึงถ้าแค่ท่านั่งอ่ะ
แต่สำหรับผม นี่ไม่ใช่ความรัก
เอ้า
พวกเราแค่
มึงดูดิลูกคุยว่าขนาดไหนอ่ะ
คู่นอน
แบบคู่นอน
มึงจะยอมเป็นเฟรน มึงจะพูดอะไรของมึงอ่ะ ถ้าเอาไปคอนโดกู แปลว่ามึงตกลง แต่ถ้าไม่ มึงก็แค่บอกให้กูเลี้ยวไปส่งมึง ถ้ามึงไม่เลือก งั้นกูเลือกนะ
โอ้โห แม่เอ้ย
จอดตรงนี้เดี๋ยวกูดึงลงเข้าไป เอื้อคืนนี้กูไปนอนห้องมึงนะมึงจำข้อตกลงของมึงไม่ได้เหรอที่ออฟฟิศคนเยอะแยะเดี๋ยวคนอื่นเขารู้เข้าต้องทำยังไงอ่ะถึงจะถูกใจมึงคืนนี้ห้องกูไปไหม
มึง
โอ้
ลูกกู
กูดูแลพี่ปอนะมันนอกใจกูอะหลังจากนี้กูขอให้มึงเจอแต่
ไป
อ้าวน้องทีม
คนดีๆด้วยเถอะผมขอเรียกชื่อเล่นได้ไหมครับ ผมมีอะไรต้องปรึกษาอีกเยอะ ฝากตัวด้วยนะครับ
เฮ้ย
มันจะกินเอื้อไงให้กูไปจัดการมันให้ไหม เราไปเผาร้านกันปะ
โอ้
โอ้มึง
อาทิตย์นี้กูต้องไปดูตัวว่ะมึงไม่ใช่เอื้อ มึงไปกับเขาเถอะ เย็นนี้ว่างไหมพี่อยากจะชวนเอื้อไปทานข้าวด้วยกัน อย่างมึงอ่ะ หาไหนได้ดีกว่ามันอีก กูจะชวนไปดูหนังอ่ะไปปะอย่าหาเรื่องได้ไหมคิมตั้งแต่กูจบมหาลัยมากูก็ไม่ได้คบใครเลยนะกูคิดว่าเซ็กกับความรักอ่ะไม่ต้องคู่กันหรอก นี่ตรงนี้พิมพ์มาตามถึงที่งานไอ้กูยอมคุยกันมึงเลือกของมึงอยู่ฝ่ายเดียวมึงเลือกให้มันง่ายเลย
โอ้
โอ้ตายตายตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
กูแฟนเอื้อ
น้องเอื้อเหรอชื่อน้องเอื้อเหรอ
นี่คุยกับสิ่งดีในชีวิตมึงไหมล่ะยังไม่ได้โดน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ผมก็ชอบไม่เฉยมึงทำอะไรของมึงวะกูไม่ชอบ ทำไมมึงถึงยอมนอนกับกูมากูแค่สะสมอะคนมาชดชีวิตละมั้ง อย่าเล่นตัวไปหน่อยเลยนะพี่ดันให้ตำแหน่งเราสูงกว่านี้ได้นะ เมื่อไหร่จะมีแฟนเขาบ้างก็ไม่รู้กูก็ยังไม่มีแฟนเหมือนกันก็แค่ลองเอง เคน กูไม่อยากคุยกับมึง สถานะกูตอนเนี้ยเป็นคนที่ถูกเลือกแต่ไม่รู้ว่าเขาจะเลือกกูหรือเปล่านะ เป็นแค่เพื่อนเรานะ ไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ก็ได้นะ
อีดอก อีดอก
อุ้ยลำปางเหรอ
ใช่ป่ะ
รถม้าเหรอ
มึงไปกินกับกูปะ ไม่ กินนะ ถ้าใครรู้สึกก่อน เท่ากับแพ้
มึงความจริงเลยอะ
ช่องวัน อื้อหือ
มึงทำไมลูกสาวกูแต่ละคนน่ะ เปลืองเนื้อเปลืองตัวขึ้นทุกวันทุกวัน
ไม่แต่มันแซ่บมัน
มือแค่จั่วหัวมาด้วย best friend น่ะ
เออ
หรือเอาปะ
เออ แต่เนื้อหามันอ่ะก็คือ
เข้าใจแหละตัว ชื่ออะไรนะน้องเอื้อใช่ไหม
เออแล้วมันเอื้อ
น่าจะแบบเจ็บปวดจากความรักก็เลยแบบไม่อยากมีความรักที่จริงจั
ก็เลยแบบทำสวยไปอะไรไป
งอะไรอย่างงี้
อืม
มึงซึ่งมันจริงมากนะที่น้องพูดอะ
แล้ว เออ
ในความสัมพันธ์แบบเนี้ยใครรู้สึกก่อนแพ
อืม แพ้เออ้ใช่ใช่ แล้วก็ นั่นแหละน่าจะเป็นได้ประปมมาแหละว่าต่างคนต่างรู้สึกกันเองอะไรอย่างเงี้ยทั้งคู่แล้วนะเออ
ใช่ จะเป็นการฮิวใจซึ่งกันและกัน
เออการติปมบางอย่าง
มึงเจมส์สวยมากเลยอ่ะ
คือถ้าพูดถึงนักแสดง
โอ้โหมึง
เลิศทุกคน
แซ่บมา
ทุกคน
กใจจะขาดตอนเจมส์สุถอดเสื้อหน้า
เนาะ เนาะ มันเนื้อตัวละครทุกตัวที่มาเข้ามาในเรื่องอ่ะที่มีบริบทต่อเรื่องอ่ะเราก็เห็นนักแสดงหน้าเก่าหน้าใหม่อะไรเงี้ยไม่ใช่
พี่เชนพี่เชนพี่เชน
คือแบบหล่อหมดทุกคนแบบแซ่บหมดแล้วทุกคนพลิก character หมด
โอ้ยมึงสมัยนั้นน่ะสมัยพี่เชนเป็นวัยรุ่นน่ะ มึง
เขาก็เป็นบอยแบนด์เขาก็เป็นแบบเป็น
นี่ก็คือแบบผัวในอุดมอยู่นะ
อย่างนี้เหมือนกัน คือผัวของชาติเหมือนกันนะมึง
ช่วงนั้นน่ะ
ใช่ไหมก็แบบ เรื่องนี้แซ่บ
มึงแล้วพี่เดชก็คือไม่แผ่วกูบอกเลย
เขาชื่อนะเขาสองคนชื่อนะ
พี่เดชกับน้องเจ
ในการของเจม
มส์ มึงแต่แบบ
ตัวละครก็ดีบทก็จะน่าจะแซ่บแหละบอกเลยบทน่าจะแซ่บแหมเห็นขนาดนี้น่าจะแซ่บข้างในน่าจะมีอะไรแบบอีกมากมายเลยอะ
แซ่บ โอ้โห มึง teaser กี่นาที
2 นาที
ถอดเสื้อประมาณนาทีครึ่ง
ใช่
แล้วอยู่บนเตียงอีกครึ่งนาที
อีกนาทีดีใช่แล้วก็มีอยู่ห้องน้ำใช่
จบไม่มีอะไรเลย อีก30 วิ
แล้วก็มีอียิมใช่น้องยิมป่ะน้องยิมเข้ามา
แล้วยิม
cameo นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อีกประมาณ 5 วิที่เหลือจบแล้ว
ใช่
เพราะจริงๆเขาเป็นจักรวาลเดียวกันพี่เจตคนกลางกับอย่าเล่นกับอนนท์
อ๋อ
พี่เจตคนกลางก็คือติวเตอร์ยิมไง
เหมือนกับเล่นออฟฟิศสักอย่างหนึ่งป่ะ
ใช่เป็นออฟฟิศเดียวกัน
อ๋อ
เป็นจักรวาลเดียวกัน
โอเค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  ดีที่เราดูสองเรื่องน่าจะมีความใกล้เกี่ยวข้องกันบางอย่าง
เกี่ยวข้องกันเกี่ยวกันอะไรอย่างนี้
ดีดีดี ดีจังเลยดีจังเลย
นะคะทุกคนค่ะก็ฝากติดตามแล้วกันนะคะอย่าเล่นกับอนนท์นะคะทุกคนค่ะก็จะ
ค่ะ
on air วันที่18กุมภาแล้ว
แล้วอุ้ยอาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าแล้วจ้า อาทิตย์หน้าแล้วจ้าแม่ นะครับทุกคนค่ะก็คือทุกวันเสาร์เนาะ
ค่ะ ทางช่องวัน
on air ตอน 4 ทุ่ม
40
40นะคะแล้วก็มี uncut version ตอน 5 ทุ่ม 45 ที่แอปพลิเคชัน iQIYI
ใช่
อีกแล้วแม่ iQIYI เนี่ยกูนึกว่า OnlyFans ข้างในก็คือแบบเผ็ดร้อนไม่ไหว
ไม่แต่บทนี้คอนเทนต์เขาอาชีเขาดีหมดเลย
ดีหมดเลย
แล้วก็สมัครเถอะถูกมาก
มึงเหมือนได้ฟรี
ใช่สมัครถูกจริงตกมาแล้วไม่กี่บาท 2,000 บาทอะไรเงี้ย
นะครับทุกคนค่ะก็ฝากติดตามนะคะอย่าเล่นการนอนแล้วก็สามารถมาดู reaction ที่ช่องเรา
ค่ะใช่
ใครไม่ทำกูทำค่ะ
ใช่
ลูกสาวกูขนาดนี้ลูกสาวกูเผ็ดขนาดนี้กูจะไม่ได้เด็ดขาด
ภาพปกยังสวยเลย
มึงสายตาน่ะ เนี่ยอีกแล้วนะเราอ่ะกำลังจิ้นคนเป็นแฟนกันให้เป็นแฟนกันนะอีกแล้วนะเหมือนเราที่แล้วอ่ะเหมือนที่เฮีย
ใช่ใช่ใช่
เรากำลังดูคนเป็นแฟนกันแล้วเป็นแฟนกันค่ะ มันก็จะฟินๆหน่อยอ่ะค่ายเนี้ย
ปกยังสวยเลยมึงสวยมาก
จริง นะคะทุกคนค่ะก็ฝากติดตามแล้วกันนะคะทั้งสองคนลาแล้วค่ะสวัสดี
ค่ะใช่ นะคะสวัสดีค่ะ